ล่าสุดเมื่อวันเวลา 19:40 น. 23 กรกฎาคมชฎาพรทองเชื้อภรรยาปานเพชรได้ยืนยันอย่างเป็นทางการว่าสามีของตนต้องจากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับหลังจากที่โดนอาวุธศอกของแอนโทนี TF มวยไทยนักชกชาวฝรั่งเศสในยกที่ 5 ในขณะที่เวลาเหลือเพียง 1.18 นาที ก่อนล้มหัวกระแทกพื้นหมดสติในการแข่งขันมวยไทยรายการไฟเตอร์เอ็กรุ่น 73 กิโลกรัมณสนามมวยกองทัพอากาศทูปตะเมียเมื่อวันศุกร์ที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งแพทย์พยายามรักษาอย่างเต็มที่แล้วแต่สุดท้ายยื้อชีวิตไว้ไม่ได้ ล่าสุดแอนโทนี TF มวยไทยคู่ชกของปานเพชรผดุงชัยมวยไทยยิมออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสลดเป็นอย่างมากผมรู้สึกเสียใจมากจนไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดออกมาได้หมดมันเป็นความรับผิดชอบของผมที่ไม่สามารถเอาออกไปจากความคิดได้จนถึงณตอนนี้แม้หลายๆคนได้ส่งข้อความมาปลอบและให้กำลังใจเป็นจำนวนมากก็ตาม ทุกอย่างมันคือโชคชะตาที่ถูกกำหนดไว้ผมก็ขอให้เขาได้พักผ่อนอย่างสงบผมได้ให้คำมั่นสัญญากับครอบครัวของปานเพชรไว้ว่าจะมอบเงินช่วยเหลือให้พวกเขาจนกว่าจะบอกว่าไม่ต้องการอีกต่อไปขอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันมาตั้งแต่ต้นและต้องขอโทษด้วยไฟต์นี้คือไฟต์ที่ 28 ของผมและคิดว่าจากนี้อาจจะไม่กลับมาอีกแล้ว